อังกี้ชาร์กโว ครับสวัสดีครับก็อยู่กับช่องแฝนะครับ ตอนนี้มีตัวลดราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวไปเติมเงินกันไหมครับ ผมขอร้องอ่ะ อยากไปเติมเพชรมากกว่า ก็ เดี๋ยวผมสอนวิธีการเติมเพชรแบบง่ายๆ แค่ใช้ประกาศอะครับ
เลือกอาวุธตั้งแต่เข้าเกมเลยเหรอ ต้องเลือกอุปกรณ์เทพขั้นสูงอยู่แล้วใช้ไม่ได้ อุปกรณ์ขั้นต้นที่แจกมาตอนแรกใช้มือตียังแรงกว่าเลยเนี่ย งั้นไปฟาร์มเอาเซนี่ดีกว่า สะสมเซนี่ครบแล้ว ไปหมุนกาชาปองแบบสิครั้งดีกว่า โห วอชิล แล้วก็รอยัลมันตู แค่นี้ก็ออกไปสู้บอสได้สบายแล้ว
ครับ คุณผู้ชมผมมีอะไรจะบอก ถ้าเกิดทุกคนอ่ะโหลดเกมนี้ได้แล้วอ่ะช่วยบอกด้วยนะแล้วทุกคนได้ตัวอะไรอ่ะช่วยบอกด้วย อันนี้
ทุกคนเคยดูช่องอันปันพายุกรกับช่องอันปันเกมมิ่งไหมเนี่ย นั่นแหละเพื่อนผม
น่าจะเคยอยู่เคยอยู่ทุกคนอ่ะ
เกือบทุกคนอะ
ทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะไปรีวิวอ่ะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้
อันปัน อันปันพายุกรแล้วก็อันปันเกมมิ่งน่ะไม่ใช่ช่องผมนะ ช่องเพื่อนผม โอ้โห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 ยิงกันใหญ่เลยเว้ย เรียบร้อยเลย อืม เกมนี้มันสนุกหรอกครับ แต่ว่าผมอะต้องดูประกาศเพื่อได้เงิน เพื่อได้เพชร แต่เกมนี้มันไม่ต้องรอประกาศก็ได้นะครับ
ใช่เดี๋ยวผมทำให้ดู
แป๊บนึงเดี๋ยวถอดแม่ก่อน ป้าผมมา
อ้าว ไม่แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะ
ป้าผมมาไม่รู้
You see the enemy is coming fast on a motorcycle. The intersection in front is the only way.
ไม่ได้อยู่บ้าน เดียวกันพี่ผมเป็นโควิดดีนะผม
I'm currently about fifteen meters away from it, and the motor speed is ninety kilometers per hour.
ไม่ติดอ่ะ
When measured from the intersection in front of him to mine is thirty-one point two five meters. The height of motorcycle is one thousand twenty-six millimeters, combined with standard motor riding position.
พี่ผมไม่ ได้ติด นะครับ
Have an A K forty-seven in my hand with a rate of fire of six hundred rounds per minute.
เอ้ยลืมไปพี่ผมไม่ได้ปิด
Raise the muzzle to a height between one thousand four hundred fifty-five to one thousand four hundred sixty millimeters.
เอ้ย ลืมไป พี่ผมไม่ได้ ติดผมหมายถึงแบบคนอื่นนะครับ
Shot after zero point four two three seconds.
พี่เขาติด พี่พี่ เพื่อนผมติด
And this man will not survive.
แต่ไม่ใช่
ช่องอันปันพายุกรอะนะครับ ไม่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่แหละเพราะเขาไลน์มาหา
อ้าว ผมไปดูถูกเขานี่หว่า ผมไอ้นี่เขาไม่ได้ติด ผมลืมไป
Shopee Low Price ถูกคุ้มทุกวันเพราะเรามีสินค้าให้เลือกช็อปทั้งสินค้า
พี่ของเพื่อนผมกลับมาเฉย
เก้า บาท และ เก้าสิบเก้า บาท รวมกว่า สองหมื่นชิ้นต่อวัน
ๆผม เป็นเด็กที่ลืมอ่ะ
ห้ามพลาด Shopee Low Price ช็อปเท่าไหร่ก็ถูกใจยังไงก็ถูกกว่า
ผมชอบลืมว่าคนนั้นเป็นโควิด เนี่ยทุกคนดูนะครับ
อุ้ย
ช็อปเลยที่ช็อป
เนี่ย นี่ ดู ได้เพชร อ้าวเดี๋ยวทำไมทำแบบนั้นไม่ได้แต่สำหรับผมอะการเติมเพชรแบบเนี้ย
งั้นเดี๋ยว
ผมอยากซื้อตัวอืมเดี๋ยวผมขอซื้อตัวได้ไหม มันมีตัวให้ซื้ออ่ะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร อ๋อต้องได้น้ำถึงจะซื้อได้ แต่น้ำผมไม่ค่อยเรื่อง โอ้โหไอตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้ก็ชอบ ชอบสามตัวเนี้ยแต่ไม่รู้ถ้าผมซื้อตังค์จะหมดหรือเปล่า
ตังหมดดิมีแค่สี่หมื่นเนี่ย
อืมช่างมันเถอะครับ เอาตัวดีดีไหมเนี่ย เอานี้ดีไหมไอตัวนี้ผมจำได้ว่าผมซื้อมาไม่ใช่เหรอเนี่ยสองตัวเนี้ย
อ๋อ ผมลบเกมนี้ไปอ่ะ
เออช่างมันเถอะ
ตัวนี้มันถูกปิดไว้นะครับ โอเค ผมจะใส่ skin เอ้ยเอาเอา
อันนี้ ได้ไหม
ออกเออ อ่า โอ้ย เอานี้ออกนะครับ ผมมีสองตัว
ปลาหมึกสองตัว
ไม่ ผมจะมาดูนะครับ
เอา
ว่ามีด่านใหม่ปะ
อันนี้คือแดนที่ จะได้เกมเออไม่ใช่จะได้เนี่ยจะได้ปลาฉลามแบกก็อดซิลล่าครับ ด่านที่เล่นง่ายที่สุดถึง ด่าน
ครับเรามีแบบเนี้ย
สามอัน
เหลือหนึ่งอันมันไม่ยอม ทีแต้มแต้มผมได้แล้วทุกอย่างผมได้แล้วเหลือแค่นั่นน่ะ เฮ้ยปลาหมึกอันนี้ดีนะมันกินทั้งปลาหมึกทั้งไอ้นั่นได้
เดี๋ยวห้ามพูดคำว่าวานะครับเดี๋ยวน้องๆอย่าทำตามแบบ
กิน เฮ้ยไม่ได้พูด
เมื่อกี้ คุณพูด
จริง เฮ้ย อันนี้ดีนะ
เอาทำไมผมกัดมันไม่ได้ล่ะ
กัดได้แต่ว่าไปอยู่ตรงปากมันไงเฮ้ยปลาหมึกขาเส้นไปจัดมันเลยไปเอาลูกน้องไป
หายตัวอีก
เอาลูกน้องไปจัดมันดิ โอ้ยถ้ากัดมันไม่ได้ก็ไม่ต้องกัด
โอ้ยมันเร็วกว่าผม
มันวนไปวนมา
ปลาหมึก โอ้ ไอตัวนี้
เอ้ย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 
หาเรื่องหาเรื่องเนี่ยผมยังชนกำแพงอันนี้ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมครับ ชนยาก ชนกำแพงอันนี้
ไม่ได้ซื้อยากหรอกครับ คือแบบ จะว่ายังไงดีอะผมอะ ตังหมดอะ
เดี๋ยวนี้ปูอะไรอะครับ
ปูอลาสก้าที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนี้
มันโดนอะไรกันเนี่ย ฉลาม
ตอนนี้อยู่ในช่วง รัด รัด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 
เข้าไปกินกัน เอ้ย อยาก แล้วมากินขยะ ไม่อยากกินขยะ
ปลาเนี่ยจะกระโดดเข้าไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวดูอะไรอ่ะโอ้ สระว่ายน้ำ
ไอ้ตรงนี้นี่ขยะเยอะมาก อุ้ยจะกินปลาแม่งไปกินขยะครับ โอเคครับ ลูกน้องผม
เนี่ยผมเคยมาตรงนี้เลยนะ
เนี่ยมันมี เมกาโลดอนด้วยอะครับ เห็นป่ะ
ไม่มันเป็นต้องมันเป็นดาดไอ้นั่น
แอฟริติกหรือเปล่าไม่ใช่
ดาดที่ ดาดจีนอะ
เนี่ยใต้ล่างตรงนี้มีมีฉลามอยู่ครับ
จะ
เห็นไหมครับเนี่ยมันมีไอ้ฉลามตรงนี้
มันเป็นเมกาโลดอนลองไปดูดิ เมกาโลดอน เมกาโลดอน ตัวลูกนะครับโอ้โห เมกาโลดอนตัวพ่อนี่มันแบบผมเคยเห็นแล้วไอตัวนั้น อะ
Uh, has anyone got any sunscreen? Uh.
เออเสียงใครไม่รู้อะครับก็ขอลากันไปก่อน เออเออ ก็นะครับ
น้องก็นะครับ
อะไรไป ก็ขอลากันไปก่อนใครชอบก็กดไลค์ด้วย อืม